Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับอ้าวได้อีก50ทองที่ทรงคุณค่านะครับผมนี่อีกได้อีก10ทองครับผมรอวันได้200ทองนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับผมคลิปนี้เนี่ยขออนุญาตกลับมาที่ ID ไก่เนมาเส้นทางการเดินทางของ ID ไก่นะครับเพราะว่าเราจะพูดถึงนักเตะ Showtime ฟรีนะครับผมซึ่งบางคนอาจจะเอาไปลองเล่นแล้วบางคนอาจจะยังไม่ได้เพราะว่ายังไม่ครบนะครับผมเพราะว่าต้องเก็บแต้มให้ครบนะครับนั่นก็คือเลวานดอฟสกี้ครับผมการ์ด Showtime ฟรีนะที่มาให้ปลดล็อกกันในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับจริงๆมันก็เข้ามาสักพักนึงละ2สัปดาห์แล้วแต่ว่าถ้าคนที่จะเก็บเนี่ยจะเก็บได้วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนาะเพราะมันเพิ่งปลดล็อกนะครับผมแต่การที่จะเก็บได้เนี่ยเราจะต้องปลดล็อกตรง space ตรงนี้นะครับเรียกว่า space นะให้ถึง40 space นะครับผมซึ่งชนะได้2 space เสมอหรือแพ้ได้1 space มันจะคล้ายๆกับ Match Pass เมื่อก่อนนี้นะอันนี้บางคนเรียกว่า Match Pass ใหม่นะครับแต่จริงๆมันคือแคมเปญหนึ่งนะครับผมของ900ล้านดาวน์โหลดแคมเปญนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเสริมทับกันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะมาปั๊มเก็บเลวานสำหรับใครที่ยังไม่ถึงก็ปั๊มตามได้นะครับเผื่อบางคนไม่รู้วิธีนะหรือใครที่ได้มาแล้วนะครับผมอัพกันหรือยังเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะลองอัพด้วยนะครับผมอัพในแบบฉบับของผมนะว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าผมเนี่ยก็มีความผูกพันกับเลวานการ์ด Showtime อยู่นะใน ID นี้นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเมื่อประมาณ2ปีก่อนนะ <laughs> ผมเปิด Showtime นี่ Showtime เลวานดอฟสกี้ร่างนี้ได้ฟรีเมื่อก่อนมันยังไม่มี booster เลยนะครับ booster ยังไม่เข้าเลยนะครับผมตอนนั้นเป็น Showtime pure ๆเลยนะครับผมเปิดได้เนี่ย ID ไก่นี่มาเล่นมาตั้งแต่นู้นนะ2ปีก่อนตอนยังไม่มี booster เลยนะอันนั้นน่ะเปิดได้แล้วก็เล่นมาพอสักพักเนี่ยมันดูแบบแผ่วๆลงไปนะมันเป็น Showtime ที่แบบแผ่วๆลงไปเพราะว่าสเกลค่าพลังมันลดลงลดลงเนาะอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ว่าใช้การ์ดใหม่ๆเปลี่ยนใหม่มาเรื่อยๆนะครับผมเห็นวิวัฒนาการของ ID อยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นฤกษ์งามยามดีที่ผมจะหวนรำลึกถึงเลวาน Showtime ครับผมร่างที่แจกฟรีเป็นร่างบาซ่าเหมือนกันด้วยนะครับอ่ะก่อนอื่นต้องขอปั๊มก่อนนะครับปั๊มแมตช์ครับผมไม่ยากเลยบางคนก็ทำเป็นอยู่แล้วบางคนก็ไม่รู้นะครับผมถ้าปกติแล้วถ้าเกิดคุณเล่นอีเวนต์ต่างๆหรือ ID คุณเล่นเยอะอยู่แล้วเล่นบ่อยอยู่แล้วผมว่ามันไปถึง40 space โดยไม่ยากหรอกนะแต่สำหรับ ID ที่แบบไม่ค่อยได้เล่นหรือว่า ยังเล่นไม่ครบเนี่ยอยากจะไปไวๆนะอยากจะไปไวคือคุณต้องปั๊ม pass ไอ้ปั๊มแมตช์เยอะๆนะครับผมการที่ปั๊มไวที่สุดนะครับก็คือจับคู่ฮะจับคู่กับเพื่อนนะครับผมหรือว่ามี2เครื่อง2 ID ก็ใช้2 ID ก็ได้นะครับผมปกติแล้วบางคนเนี่ยก็จะปั๊มตรงนี้เป็น Golden Goal นะครับผมเนี่ยเพื่อจะให้มีผลแพ้ชนะทันทีเมื่อมีประตูเกิดขึ้นนะครับผมแต่ถ้าสำหรับการปั๊มแบบนี้คุณจะกดยอมแพ้เลยก็ได้เนาะมันจะไวกว่านะครับเพราะถ้าเราไม่ได้สนใจอีก ID หนึ่งนะครับถ้าจะเอาปั๊ม2 ID ID หนึ่งแพ้ก็ได้แต้ม1 space เหมือนกันไงถ้าแบบนั้นจะได้2 ID นะครับแต่ถ้าเป็นการปั๊มแบบไวที่สุดนะครับไม่ต้องไปเลี้ยงบอลทำเข้าประตูตัวเองหรือยังไงนะก็คือกดยอมแพ้ไปเลยไวดีนะครับเพราะว่า ID นี้ผมจะไม่ได้ปั๊มนะครับเพราะผมไม่ได้เล่นเป็น ID ที่แบบเอาไว้เข้าไปดูเฉยๆนะครับผมไม่ได้ปั๊มจะปั๊มแค่ ID เนมาอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมจะตั้ง Golden Goal ไว้แหละนะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับเดี๋ยวเรากดยอมแพ้เอานะครับมาถึงก็ไม่ยากครับ เอาเครื่องที่ไม่ใช้นะครับ กดหยุดเนี่ย
このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
ยอมแพ้ไปได้เลยนะครับ ถ้ากรณีที่เราไม่ได้ปั๊มเครื่องนี้นะไม่ได้ปั๊ม
北澤さん。
ID นี้นะ
と、
ก็จะจบแบบไปไวนะครับผมแต่ถ้าคุณจะปั๊ม2เครื่องเนี่ย
ここで試合が終わってしまいました。
คุณจะต้องไปทำเข้าประตูตัวเองเนาะเพื่อให้ได้เครื่องนี้ได้1 space แล้วเครื่องหลักก็จะได้ 2 space นะครับ
いやー、しかしいきなり終わってしまいましたね。いやー、タイムアップまで行きたかったですけどね。
อ่ะ แบบนี้ก็จะได้2 space เห็นไหมได้2 space นะครับสำหรับเครื่องหลักนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้จะไม่ได้เลยนะ จะไม่นับนะฮะถ้ากดยอมแพ้นะครับผม ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เปรี้ยงปึ้งโอเค ครบแล้วนะครับผมก็จะใช้เวลาไม่มากนะครับผมเราสามารถที่จะทำอย่างอื่นไปด้วยนะครับผมก็ทำงานอื่นไปด้วยแล้วก็กดปั๊มไปด้วยในตัวนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เลวานแบบฉบับด่วนจีนะครับแต่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็ที่เล่นเป็นประจำเนี่ยมันไปถึงนานแล้วล่ะนะครับ <laughs> โดยเฉพาะใครที่เล่นแบบ ID เดียว2 ID อะไรเงี้ยนะครับผมโอเค ได้มาแล้วเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวลองไปใส่ทีมแล้วก็ไปลองอัพกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปใส่ทีมแล้วก็ไปลองอัพกันด้วยนะครับผมมันพอที่จะเล่นกับเกมตอนแบบตัวฟรีเนี่ยมันพอที่จะใช้ได้หรือเปล่านะครับมันไปสู้กับแน่นอนนะมันจะไปสู้การ์ดที่ต้องใช้ทองเปิดได้ยังไงวะนะแต่ว่ามันสเกลมันค่าพลังตัวฟรีนะลองดูฮะมันใช้ได้แค่ไหนนะครับผมนี่กดรับมาเลยเปรี้ยงเอาแล้วก็อัปเดตทองด้วยนะครับตอนนี้ ID ไก่ในมาผมมีอยู่ 1,200 ทองนะครับเดี๋ยวรอลุ้นว่าจะมีแพ็คแบบเจ๋งๆไหมเปิดลุ้นสักแพ็คนึงหรือเปล่าแล้วครับและดวงจะมาหรือเปล่าด้วยนะครับตอนนี้ขอเอาเลวานลงทีมนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวลองอัพไปด้วยนะครับดูค่าพลังไปด้วยในตัวนะครับอยู่ไหนวะน่ะแน่ รู้สึกในเกมเนี่ยโมเดลจะหัวขาวด้วยนะครับหัวแบบออกขาวทองนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมด้วยนะครับผมถ้ายืนนะฮะก็คงต้องเป็นตำแหน่งกองหน้าเนี่ยนะครับผมขอเอาแทนใครดีวะแทนฟอร์รันบิ๊กไทม์ไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็อาจจะไม่ได้ลงเป็นตัวจริงหรอกพูดตรงๆนะครับผมแต่ว่าเราสามารถเอาไปเก็บอีเวนต์พวกลาลิก้าได้นะครับแล้วก็เป็น backup rotation ได้บางทีแบบฟิตอะไรไม่ฟิตอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าจับลงทีมแบบนี้ให้ดูก่อนนะครับผมเพื่อเป็นแนวนะครับผมกด auto ไปปั๊บเข้าไปปึ๊กเข้าไปที่อัพเยอะไม่ต้องกลัวครับผมได้101แบบยังไม่ได้ใส่ booster นะครับผมถ้า booster ที่แนะนำนะครับจริงๆผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลยนะแต่ว่าถ้า booster สำหรับกองหน้าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพวก Striker Instinct อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าขออนุญาตลองสุ่มก่อนฮะเผื่อดวงดีไม่ต้องเปลือง Select Booster เอ้ากดผิดกดถูกอยู่นั่นแหละขอลองสุ่มหน่อยครับไอ้ booster แบบ Select เอาไว้ใช้กับตัว Big Big นะครับผมฟรีคิกเฉยเลยขออีกทีนึงขออีกทีนึงปึ๊กอุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> เอากองหน้าหน่อยเด้อะไรเอาเหรอไม่เอาไม่เอาเอาใหม่เอาใหม่อีกทีนึงอีกทีนึง โอ้โหนี่มันเกมลับเอาใหม่ทีนึงทีนึง shooting เอา shooting ก็ได้102นะจ๊ะถ้าค่าพลังแบบ auto นะครับเกมรุก94 ball control dribbling tight possession 84 81 82กำลังดีปะจ๊ะจบสกอร์นี่เป็นจุดเด่นของเลวานทุกๆร่างที่ผ่านมานะครับผมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับจบสกอร์ร่างนี้93มันอาจจะดูไม่สูงมากนะครับเมื่อเทียบกับกองหน้าที่ต้องใช้ทองเปิดเองนะครับ ลูกโหม่ง 84 ฟรีคิก 83 ลูกโค้ง 76 นะครับ ความเร็วเป็นยังไงวะอายุปูนี้แล้ว <laughs> ปูนี้ speed 83 เองอ๋อ speed 83 speed ต้น 88ว่ะเตะแรง 89 โอ้โหจัม81 นะครับผมแข็ง 86 นะฮะ balance ทรงตัว 81 นะครับผมความอึด stamina 80 นะครับโอ้โหนี่ความอึดนี่น่าจะเป็นปัญหาเลยแหละนะครับ late game น่าจะหมดนะฮะน่าจะยืดไม่ได้เยอะแต่ว่าเราก็ส่วนใหญ่น่าจะเอาไว้เป็น super sub หรือไม่ก็เป็นตัวที่ต้องเปลี่ยนออกนะประมาณนั้นนะครับผมเอ๊ะค่าพลังเราควรปรับหรือเปล่าครับเพ่จะปรับหรือไม่ปรับขออนุญาตเทียบกับร่างเก่าก่อนนิดนึงนะครับทำไมค่าพลังมันเท่ากันเลยวะ <laughs> อันนี้ถ้าเทียบแบบนี้เนี่ยมันเทียบแบบใส่ booster ไม่ได้นะครับผมก็อาจจะทำให้ด้านขวามือการ์ดเก่านะครับของผมเนี่ยเสียได้เปรียบนิดนึงนะครับเพราะว่าเทียบแบบไม่ได้ใส่ booster นะครับผมจริงๆใส่ booster ได้102ตามเมื่อกี้นี้นะครับผมอันนี้อย่าลืมว่าไอ้การ์ดเก่าขวามือเนี่ยมันต้องใช้ทองเปิดนะไม่ใช่การ์ดฟรีนะครับมันคนละเกรดกันนะครับผม <laughs> แต่การ์ดใหม่มันเป็นของใหม่นะฮะมันก็เลยกลับมาสูสีกันหรือเปล่านะครับเกมรุกเนี่ยการ์ดเก่าดีกว่าเฮ้ยมาเรื่องเลยไง <laughs> มาเรื่องแล้วแล้วจบสกอร์80 เอ้ย99ว่ะเฮ้ยอุ้ยมาเรื่องแล้วว่ะ <laughs> ของเก่ามันทำไมมันดีกว่าวะไอ้ค่าพลังนี้สำคัญนะสำหรับเกมสำหรับกองหน้าตัวเป้านะครับผมแต่ไอ้พวก dribbling tight possession ตรงนี้อันใหม่ดีกว่า passing ก็เป็นค่าที่สำคัญนะครับ ผมบอกก่อนนะ ถ้ากองหน้า passing น้อยจนเกินไปเล่นแล้วคุณจะหงุดหงิดใน patch นี้นะครับ ผมไปเล่นเนี่ย บางทีกองหน้าที่แบบเร็วๆ จี๊ดๆจบสกอร์คมๆ แต่ passing มันน้อยใช่ปะ passing น้อยปุ๊บเนี่ยจังหวะทำชิ่งหรือยกบอลให้เพื่อนนะครับ ออกไปนู่นออกนกตกปลาแบบลึกบ้างขาดบ้างเกินๆบ้าง จะทำให้เราหัวเสียได้นะครับ เพราะฉะนั้นค่าพลัง passing อย่ามองข้ามใน patch ปัจจุบันถึงแม้จะเป็นกองหน้าตัวเป้าก็ตามนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะฮะถ้า passing น้อยก็ไปแก้ด้วยการแบบอัพนิดนึงนะฮะหรือไม่ก็ใส่ skill pass เพิ่มเติมไปไม่งั้นคุณจะหงุดหงิดแน่นอนครับบอกเลย ค่าพลังด้านอื่นเป็นยังไงจ๋า kicking power speed พละกำลังนะฮะร่างซ้ายมือเหมือนจะดีกว่านะครับพละกำลังเนี่ยความแข็งแกร่งความเร็วความแข็งแกร่งอุ้ยเร็วกว่าเยอะได้เร็วได้เร็วได้เร็วเร็วกว่าเยอะเร็วกว่าเยอะด้านขวามืออาจจะต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมนิดนึงนะฮะแต่ว่าจบสกอร์ดีกว่านะครับเกมรุกดีกว่านะครับผมอันนี้โอ้โหร่างขวามือร่างเก่านี่หมดไวกว่าด้วยเยอะเลยนะครับผมพละกำลังน้อยกว่าเยอะทั้งที่ออกมาก่อนนะตอนนั้น 37 ปีเฮ้ยมันอายุถูกวะเนี่ยอายุถูกหรือเปล่าไอ้ด้านขวามือเนี่ยเป็นอายุตอน 2 ปีก่อนนะ <laughs> จำได้นะปี 2 ปีก่อนนะมันจะไม่ต้องไม่เท่ากันเด <laughs> แต่ในแอปมันอาจจะเท่ากัน อายุถ้าในเกมเนี่ยอยากรู้ <laughs> อายุในเกม 37 ปีนะฮะการ์ดใหม่นะครับผมอันนี้ตรงชีวิตปัจจุบันนะครับผมแต่ถ้าเป็นการ์ดเก่าการ์ดเก่า Showtime นะครับที่ผมได้มาตอนนู้นนะครับ34 ปีมันต้องตรงแบบนี้ถ้าในเกมมาตรงนะครับออกมาตอนไหนก็ตอนนั้นนะครับผม 3 ปี นี่ผมเล่นไก่นี่มามัน3ปีเลยยังเล่นต่อและเล่นต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ34กับ37นะครับผมเนาะดูทรงแล้วเนี่ยมันก็ดีมันก็ด้อยต่างกันเล็กน้อยนะครับผมไอ้ด้านขวามือเนี่ยก็จะเด่นเรื่องของการจบสกอร์นะครับผมแล้วก็เรื่องของเกมรุกนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องพละกำลังความลงความเร็ว passing นะครับผมแล้วก็เข้ากับ patch ปัจจุบันนะผมว่าซ้ายมือน่าจะดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มี booster ด้วยอันนี้ยังไม่ได้ใส่ booster นะค่าพลังที่เห็นอยู่นี้นะครับและที่สำคัญคือ skill พิเศษนะครับเหมือนกันด้วยเหรอโอเคถ้าเทียบกับตัวเขาเองเมื่อ3ปีก่อนเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องดีกว่าปะวะ แต่อย่าลืมว่าไอ้ขวามือมันเป็นการ์ดที่ใช้ทองเปิดนะซ้ายมือมันเป็นการ์ดที่ฟรีของฟรีนะของฟรีทุกคนนะครับถ้าผมทะลึ่งเทียบกับรูมินิเก้ล่ะรูมินิเก้แบบ1 boost อันเก่าที่ผมมีอยู่นะครับผมเกมรุกจบสกอร์ใกล้เคียงกันนะครับผมแต่แน่นอนฮะรูมินิเก้เร็วกว่าเยอะนะครับดูดิ <laughs> เร็วกว่าปิดปาดเลยนะครับผมแต่รูมินิเก้1 boost นะ เลวาน2 boost นะ แล้วเลวานมี skill พิเศษนะร่างนี้นะร่างนี้นะถ้าผมลองทะลึ่งเทียบกับการ์ดเขียวสักการ์ดหนึ่งแต่เป็นการ์ดเขียวเก่าเหมือนกันนะครับผม overall การ์ดเขียวบางการ์ดมันก็สูงนะ101 102เหมือนกันนะ <laughs> ดูดิ ค่าพลังนี่เฮ้ยมันการ์ดเขียวมันดีกว่าปะวะถ้าดูในภาพของจบสกอร์จับบอลนะครับผมเนี่ยครองบอลเฮ้ยไอการ์ดเขียวดีกว่าว่ะ <laughs> แต่แค่ร่างใหม่มันจะเร็วกว่า speed ต้นดีกว่าเวลาออกตัวมันจะไม่ช้าจนเกินไปนะ เฮ้ยแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเวลามันมีการ์ดใหม่ออกมาแล้วเทียบกับการ์ดเก่าเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกนะครับผมถ้าตัดเรื่องของ stat ที่มันบวกลบแตกต่างกันเนี่ยนะความรู้สึกอะของใหม่ย่อมดีกับใจอยู่แล้วแล้วเรามีความมั่นใจมากขึ้นนะฮะแล้วก็จะมั่นใจมากขึ้นในการเล่นนะครับผม อัพค่าพลังหรือเปล่าครับเพ่เปลี่ยนดีเปล่า auto หรือ auto ดีผมจะปรับให้มันแบบสมดุลนิดนึงนะครับแล้วก็ให้ลงตัวมากขึ้นนิดนึงนะครับนิดนึงนะครับผมก็คือเดี๋ยวจะขอลด dexterity หน่อยนะครับ dexterity เนี่ยเหลือ 11 นะครับก็คือ speed ต้นนะครับมันจะโดดกว่า speed นะครับก็จะให้เท่าๆกันกับ speed นะครับแล้วก็ aerial strength นะครับไหนๆก็ไม่ได้เป็นสายเปิดโหม่งอยู่แล้วเอาลดลงหน่อยแต้มนึงนะครับผมแล้วก็เอาไปเพิ่มที่ lower body strength นะครับตรงนี้เพิ่มนะเพิ่ม speed แล้วก็ kicking power ให้ดันขึ้นสีฟ้านะครับก็จะเป็น 8 0 4 11 8 3 นะครับ ลองดูฮะแบบนี้โดนใจหรือเปล่านะครับผม overall ยังได้อยู่ที่ 102 เหมือนเดิมนะครับค่าพลังข้างในนะครับผมเกมรุกเราลดลงไปแต้มหนึ่งนะครับผมแต่จบสกอร์เราไม่ได้ลดนะเหลือ 93 เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าตรงนี้มันจะเปลี่ยนนิดนึงนะฮะ speed กับ speed ต้นนะครับมันอาจจะไม่ดูไม่ถึง 90 หรอกนะครับแต่ว่าก็จะทำให้แบบเหมือนสมดุลขึ้นนิดนึงนะครับเนาะแต่เตะแรงขึ้นนะครับเอาไว้แบบยิงไกลเลวานจริงๆเก่งเรื่องยิงไกลนะมี rising shot เมื่อก่อนนี่เป็นทีเด็ดไม้ตายเลยนะในภาค PES นะครับผมแต่เป็นห่วงเรื่องของ balance แล้วก็ stamina เนาะต้องเป็นตัวที่แบบจบสกอร์อย่างเดียวก่อนนะครับประมาณนี้นะสำหรับเลวานในเวอร์ชันนี้ที่ผมจะลองอัพแล้วก็ลองไปเล่นดูนะครับ นี่แหละมีนักเตะที่หลากหลายมันก็ดีอย่างนี้แหละครับผมเอามาเล่นในอีเวนต์ได้นะครับอย่างน้อยๆนะฮะคุณเอาลูมินิเก้มาเล่นอีเวนต์ Spanish League ได้ไหมไม่ได้นะครับนี่ เอามาเล่นในอีเวนต์เก็บทองได้ด้วยนะครับผมไปสักตั้งเด้
このコンペティション開幕戦を迎えました。こちらをご覧いただきます。
มาแล้วครับไปเนี่ยมา
このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィウスが受ける。
ยกไปสวยๆ
ビニシウスから左へと呼んでいた。
ดักสิครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ここはつながりません。
นี่ดูลูกนี้ครับ
きた、これは
พลิกแล้วยิงเลย
見事です。素晴らしいセービング。
<laughs> โมเดลในเกมมันจะหัวแบบขาวๆทองๆนิดนึงนะครับ
やはり見せてくれますね。がいたら誰でしょう、教えてください。
ขยับแล้วยกเลยขยับแล้วยกเลยดูดบอลสวยๆดูดไม่ทัน
レバンドフスキーですね。両足を使えて空中戦も強いので、今打ちどころがないですよね。
そうですね。さあ今日は得点に絡む活躍を見せることができるのでしょうか。
ไปไปไป ช่องมีเนี่ยมา ขยับแล้วครับโอ้โห
ここはですね、空いてますからね、縦を使えてくださいね。
เลวานดอฟสกี้
先制バル
นี่สตั๊ดแดงนี่นะ เอา
レバンドフスキー、実力を証明する初ゴール。気迫で決めた1 点です。
ขยับแล้วแทงเลย หาช่องหาช่องหาช่อง
浸透してますよね。
เอ้ยลิงชิงบอลนู่นทางนู้นทางนี้ทางนั้นน่ะ
シュート、バルセロナ追加点。
น่าหมั่นไส้จังเลย โอ้ย teamwork teamwork
立て続けのゴール。主導権
เฮ้ยเอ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 ้ยจับบอล
レバンドフスキー、今日2 点目のゴールです。
วิกเตอร์ไบย่า พี่มาแล้ว อย่าช้าดิชาบี้เกือบไปช้าเกือบช้า
さあバルセロナ、得点を重ね2対0という展開。
チームに勢いが出てきましたよね。
one two
自分たちの ペースがつかめた感じですかね。
three four five วิ่งอ้อมไปไหนแล้วครับ <laughs> วิ่งอ้อมเฉย
やはり流れをつかめるといいプレーも出ますし、この連続ゴールにつながったんでしょうね。
ย้อนมา ก่อนใจเย็นใจเย็น ขอลองหน่อยนะอาราบา
振り抜いた。カシージャスのセーブ。
เราจะลุ้นแฮตทริกเลยนะครับเลวานดอฟสกี้
さあファーストハーフ最初のコーナーキックになります。
ลูกมงลูกนี้จะเป็นแฮตทริก
バルセロナ。
แบบ perfect อุ้ยอุ้ยอุ้ย perfect แฮตทริกไม่ได้ว่ะ
キ ーパー
คาร์ลอสขอลองหน่อยเด้
カシージャス。ここで前半の45分が終了。
เฮ้ยไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้
さあご覧のようにセカンドハーフスタートしています。
ของบอลไม่ค่อยดีขนาดนั้นจะอะไรขนาดนั้นล่ะครับ one two three four five ยกแล้วดูด
ネイ マールから浮き球のパス。
ดูดแล้วก็เล่า ไม่กระชอกเลยว่ารอซ้ำอยู่แล้วเนี่ย
枠を捉えたか。
one two three four แฮตทริกโอ้โห
さあビニシウス、シュート。カシージャスのセーブ。いやー、これはいい反応で、あわやというシーンでしたが、キーパーが立ちはだかります。
นี่เลวานอยู่ตรงนี้ครับหัวทองทองทองขาวตรงนี้ จุดนัดพบจุดนัดพบจุดนัดพบอ้าวคนละคนคนละคนคนละคนเลวานอยู่ตรงนู้น
セカンド響いたか。グライフか。
を狙ってる感じですよね。
เฮ้ยเฮ้ยหลุดว่ะหลุดว่ะหลุดว่ะ
しかし北澤さん、味方の選手からすると一人の人数が足りないですよね。
หลุดว่ะเอ๊เลวานตัวปลอมตัวจริงอยู่กับเรา <laughs> ตัวจริงอยู่นี่ครับของแท้ต้อง
で、一人一人の負担が増えてしまうのではない。
いやー、
stunning rising shot
シュート。
ไม่ติดตัวนะ โอ้ยไอ้
ここも硬い守りでボールを奪います。
ขอบคุณ เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวจะปั้นเลวานก่อนปั้นเลวานก่อนเลวานอยู่ไหน
フリーで受けた。
シュートまでいけるか。
อยู่นี่โอ้ยอาจารย์
あっと倒された。
อาจารย์ฟ้องอาจารย์ก่อน
PK です。ここでPK。
โอ้แบบนี้ก็แฮตทริกสิครับแดงไปเลยจ้า
いやー、やってしまいましたね。
バルセロナ PK を得ました。
โอ้ my god เสียบเนมาผมได้ไงเนี่ย อ้าว กดยอมแพ้เลยอ่ะโอ้โห
ここで試合が終わってしまいました。
เลวานอดแฮตทริกไปเลยอ่ะ จะเอาเลวานยิงซะหน่อย
いやー、しかしいきなり終わってしまいましたね。
มาเลวาน แล้วบอกว่าโอ้โหก็แฮตทริกซะหน่อยนะครับผมก็เพลินดีเหมือนกัน
いやー、タイムアップまで見たかったですけどね。
スタジアムのファンにとっては少し残 念な展開となってしまった今日のゲームです。
นะฮะถึงแม้ว่า stat skill มันอาจจะไม่ได้ สวยหรูอะไรขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่ามันก็เอาไว้เก็บอีเวนต์ได้นะครับเอาไว้เล่นเป็นสีสันบรรยากาศได้เปลี่ยนบรรยากาศนะคุณเล่นแต่ตัวเก่งๆโหดๆค่าพลังโหดๆ107 108เนี่ยลองมาเล่นตัวแบบนี้ดูบ้างนะครับผมใครที่เป็นสายฟรีชอบอยู่แล้วล่ะนะแต่ถ้าเป็นใครที่เป็นสายเปย์สายสุลต่านก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมโอเคครับผมชอบเก็บไว้ทดแทนตัวเก่านะครับผมได้มาอีก50ทองที่ส่งคุณค่าครับผมโอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.